เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับรอบนเวทีครับเชิญครับมาเลยมาเลย เชิญเลยค่ะ มาเลยครับ เด็กน้อยถวายอยู่ด้านหน้าลูก โอเค นะฮะ เก่งมากครับวันนี้ทุกๆคนนะครับโอ้ศิลปินมาเยอะนะฮะ ปีนี้เชิญนะครับเชิญนะครับใครยังแหวกทางมาได้อยู่นะครับ เชิญนะเชิญนะ นะฮะมาถ่ายภาพร่วมกันครับมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปจัดกันบนเวทีอีกทีหนึ่งนะฮะ เชิญนะครับ ใครสะดวกอยู่หน้าเชิญนะฮะ ใครสูงและยาวนะครับอยู่ด้านหลังนะครับผม <laughs> ไปถึงขาครับ นะฮะเชิญครับโอ้นี่ไงพี่เล็กสัมภาษณ์อยู่ด้านหน้านะครับเพิ่งเข้ามานะฮะ โอเค นะครับ
อ๋ออยากจับกับ
นี่ เดี๋ยวพอพร้อมแล้วบอกนะฮะ เอาล่ะทุกท่านนะครับงานในปีนี้เกิดขึ้นได้เพราะพวกเรามีผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนการจัดงานนะครับขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างครับผู้สนับสนุนหลักในการจัดงานมาตลอด 10 ปีของพวกเราครับศูนย์การค้าโชว์ดีซีอัศวโสพลผู้เชี่ยวชาญการออกแบบติดตั้งระบบเสียงมานานกว่า 50 ปีครับผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมทัฟและโอซิสบายชวัสคอปผมก็ใช้อยู่นะครับผมนะฮะไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดครับ Krispy Kreme Pie Face ไปรษณีย์ไทยและรวมถึงวงสว่าง Creations ผู้จัดงานนั่นเองนะครับ นะฮะ และแน่นอนนะครับผมประกาศชื่อไปแล้วนะครับถ้าผู้สนับสนุนใจดีท่านใดยังอยู่ในงานนะครับขอเรียนเชิญเป็นเกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยนะครับนะฮะทุกท่านเลยนะครับ อ่ะภาพศิลปินมาก่อนเลย ครับผมนะฮะอ่ะเป็นซีนของศิลปินมาก่อนเลยนะครับนะฮะ โอเคอ่ะเขาวิดีโอไปเอาวิดีโอไล่ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพอวิดีโอจบนะครับเราจะเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับกล้องหลักอยู่ตรงไหนครับยกมือให้หน่อย กล้องหลักของงานก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ อยู่ตรงไหนจ๊ะ โอเค อยู่ตรงกลางนะครับขออนุญาตกล้องของ The Guitar Mag ก่อนนะครับนะฮะ เอาละทุกท่านครับที่อยู่บนเวทีครับกล้องหลักตรงกลางครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เย้ อีกทีครับผมให้จังหวะครับ1 2 3 เอาละฮะถ้ากล้องหลักได้แล้วนะครับเชิญกล้องอื่นๆเลยนะครับเชิญนะฮะ เชิญนะครับกล้องด้านล่างเชิญนะ นะครับเอาละครับนะฮะช็อตต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับผู้สนับสนุนนะครับในการจัดงานทุกๆท่านครับร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติบนเวทีด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มตราช้างนะครับ ศูนย์การค้าโชว์ดีซีนะครับ ทางอัศวโสพลนะครับเรียนเชิญนะฮะ ทีมงานจากชวัสคอปด้วยนะครับ เชิญนะครับ บริหารจากไวๆนะครับ Krispy Kreme Pie Face ไปรษณีย์ไทยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ ทุกท่านครับ The Guitar Mag สัญญาว่าในปีหน้าครับจะเป็นความยิ่งใหญ่แบบคูณ 2 ครับ The Guitar Mag Award 2023 รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน ศิลปินทุกท่านเคลียร์คิวรอพวกเราได้เลยนะครับ แฟนๆ สามารถติดตามรายละเอียดการเข้างานได้ทุกโซเชียลมีเดียของ The Guitar Mag นั่นเองนะครับเอาละนะฮะพร้อมไหมครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วผมให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งครับ1 2 3เย้ ได้ไหมฮะอ่ะกล้องก่อนนะกล้องตรงกลางนะครับได้ไหมฮะ กล้องพี่ๆนะครับได้ไหมครับนะฮะขอบคุณมาก